เรื่องนี้เป็น negative นะ ด้านลบของของตัวเขาเลยกับทีมชาติเลยคือเวลาซ้อมน้อย แต่เนี้ยเขาไม่ได้ไปโทษนักเตะนะครับ แต่ว่าโทษตัวเองว่าจะทำยังไงนะครับ ให้สามารถจัดการแท็กติกได้นักเตะเข้าใจได้ ฟอร์มดีได้ในเวลาระยะสั้นเออเขาเขาก็พูดคำว่าซ้อมน้อยตลอดเลยทั้งทั้งสองเกมพี่ต้อม
อืม อ่า นะครับคืออย่างที่อย่างที่คุยกันก่อนเข้ารายการคือคำว่าซ้อมน้อยเนี่ยผมว่า
เออ อืม
ควรเลิกใช้ละ
ครับ
เพราะว่าทุกทีมบนโลกใบนี้เวลาโค้ชทีมชาติ
อืม
เขาเรียกตัวมาเขาก็เจอแบบนั้นแหละซ้อมน้อยเหมือนกันแต่สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเรื่องของการแก้ปัญหา
ครับ อืม อืม ครับ
เพราะว่าหน้าที่ของโค้ชคือการแก้ปัญหาแก้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
นะครับเรียกมาผมว่าเมื่อวานนี้ถ้าอิชิจัดตัวแบบก็อีกมีมุมหนึ่งอิชิจัดตัวเสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมว่ามันก็ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่ตัวอิชิเองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปอ่ะโค้ชทีมชาตินะครับเรียกมาเนี่ยมีเวลาซ้อมน้อยหมดทุกชาติ
อืม
อ่านะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เสมอลาวนะครับอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แหละแต่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับแล้วก็นำจุดจุดนี้ไปปรับปรุงเพื่อที่จะสู้ในอาเซียนต่อไปต่อให้อาเซียนครับเป็นชุดนี้หรือว่าเสริมบางตัวเข้ามาสุดท้ายแล้วก็ยังต้องเชียร์ต่อไปเพราะว่ามันก็คือทีมชาติไทยก็วิจารณ์กันไปตามตรงแล้วผมว่าอิชิเขาก็คงประมาทใครไม่ได้แล้วหลังจากนี้เพราะว่านี่ก็คือชุดที่ดีของไทยด้วย
อืม อืม ใช่ ใช่ อืมชุดหนึ่งนะ
นะครับ อ่า
อ่า ซึ่งอิชิอิอ่ะ อิชิอิคืออิชิอิอ่ะเขาบอกเขาบอกนักเตะไปก่อนที่จะเริ่ม เกมเจอกับเลบานอนอ่ะเขาบอกว่า
อืม
ถ้าคนไหนอ่ะมีชื่อในเกมแรกน่ะคุณรอเลยนะเกมสองคนที่ไม่ได้ลงอ่ะคุณได้ลงเกมที่สองฉะนั้นบอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็คงต้องมีการแยก session ในการซ้อมเหมือนกันไม่ต้องสำหรับผมนะ เพราะว่าวันที่ผมผมไปดูการฝึกซ้อมน่ะอ่ะก็แอบแอบเห็นว่าเขาก็ซ้อมแยกชุดนะ
ใช่
คือไอชุดที่เป็นตัวจริงเกมแรกอ่ะก็ซ้อมให้ตัวจริงเกมสองผมว่าจริงๆอ่ะเขาเขารู้อยู่แล้วแหละนักเตะไกลๆว่าจะได้ลงนะครับ แต่ว่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการซ้อมในมุมอิชิเขาจะมองว่าซ้อมสี่วันไม่พอ แต่ผมว่ามันไม่ได้หรอก
อืม
ฉะนั้นฟุตบอลทีมชาติที่พี่ต้อมบอกคือมันซ้อมน้อยอยู่แล้วเออฉะนั้นต้องต้องเตรียมทีมให้ดีกว่านี้หรือว่าพยายามจะปรับตัวให้มันให้มันเร็วกว่านี้นะครับ
อืม อืม ก็ทางฝั่งสปป.ลาวเนี่ยซ้อมมาสิบสองวันเพื่อเกมนี้
ใช่ ใช่
แล้วเขาไม่มีแมตช์อะไรเลยนะ
อ่าก็
ลีกเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนไทยลีกแล้วก็ส่วนหนึ่งมีแมตช์ในทีมชาติแค่แมตช์เดียวด้วยซ้ำมั้ง
ใช่ ใช่ก็คือเกมล่าสุดพี่ต้อมที่เขามีแมตช์ไม่นับกับมาเลเซีย
อ่า
นั่นคือตุลาคม สองพันยี่สิบสามฮะนั่นหมายความว่าเขาไม่มีแมตช์หนึ่งปีกับหนึ่งเดือน
อืม ใช่
ก่อนจะมาเจอกับทีมชาติมาเลเซียที่แพสเตเดียมซึ่งเตะแบบปิดด้วยนะเกมนั้นแต่อันเนี้ยคือเกมแบบเปิดเกมแรกในรอบแบบปีกว่า
ครับ อ่า อ่า ครับก็รับผิดชอบไปไปว่าเอาเป็นว่ารับผิดชอบไปด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะโทษนักเตะเพราะว่าที่ผ่านมาอิชิทำทีมดี
เออ ครับ ครับ ใช่
ทำดีก็ชม
ใช่
นะครับแต่ว่านัดเนี้ยดันมาเกิดกับสปป.ลาวที่ว่าแท็กติก หรือว่าแท็กติกที่มอบให้
ครับ
การจัดตัวด้วยหนึ่งองค์ประกอบ
ครับ
การซ้อมชุดนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็
อืม
passion ของนักเตะคือจะไปโทษนักเตะโทษโทษอิชิส่วนหนึ่งก็ไม่ได้
ครับ
ก็อยู่ที่ passion ของนักเตะด้วยที่ว่า อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันบางทีเรื่องของการวิ่งการอะไรเนี่ยมันมันมันเห็นแล้วมันต่างจากสปป.ลาวเหมือนกัน
ครับ อืมอืม
นะครับเอาเอาเป็นว่าก็สรุปแล้วนะครับยังพอมีเวลาให้ปรับแก้สำหรับทางอิชิแล้วก็เชื่อว่า
ใช่
มันก็ต้องมีอะไรดีๆขึ้นเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเละเหมือนกัน นะครับสำหรับทีมชาติไทยในในการที่เสมอกับสปป.ลาว
อ่า อ่าใช่
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ